ดีใจมาก
<chuckles>
<laughs> ได้มาบอกทั้งบ้านเลยเล่าให้ทั้งบ้านฟังดีใจกันหมดเลย
สวัสดีครับ รักษ์เข่าคลินิกนะครับ ของคุณพ่อชื่อคุณพ่ออะไรครับ
นิดศรีลากุล
อายุเท่าไหร่แล้วครับคุณพ่อ
หกสิบสอง
ก่อนที่คุณพ่อจะเข้ามารักษาครับ อาการของคุณพ่อเป็นแบบไหนมาบ้างครับ
เดินลำบากมาก
ครับ
เดินแล้วก็เจ็บหัวเข่าปวด
อ๋อครับ
แต่ข้าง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 ขวาจะรู้สึกเบากว่าข้างซ้าย ข้างขวาก็คือเป็นขาที่ยัน ข้างซ้ายก็ประคองประคองมาเดินปวดมากมาสามปีแล้วสามสี่ปีแล้ว
อืมครับ ของคุณพ่อคุณหมอแจ้งว่าเป็นเข่าเสื่อมระยะไหนครับ
สามกว่าเกือบสี่
เป็นระยะอ๋อ ทั้งสองข้างเลยไหมครับคุณพ่อ
ใช่ใช่
อืม หลังจากฉีดเป็นตัวเกล็ดเลือดไปของคุณพ่อมีอาการเป็นแบบไหนบ้างครับ
มีการดีขึ้น
ครับ
ภายในวันเดียวกันเลยวันนี้กลับไปดีขึ้นเลย
อืม
เดินดีขึ้นเบาขาใช่ใช่ดีขึ้น
เดินดีขึ้นเนาะอืม
จนทุกวันเนี้ยสองอาทิตย์แล้วตั้งแต่มา อันนี้คือครั้งที่สองแล้ว
ครับ
ดีมาก ทุกทีต้องประคองลงจับราวบันไดแล้วก็ประคองลงขาข้างเดียวเดี๋ยวนี้ลองลองเดิน
ครับ
ลองเดินแบบทั่วไปได้ใช่ใช่ใช่สองขาขึ้นสองขาขึ้นเลยมือไม่ต้องจับบันราวบันไดดีดี
ก็แบบเดินได้แบบเร็วขึ้นเนาะอืม อ๋อครับ ปวดเข่ามารักษาเข่า
ที่รักเข่าคลินิกกันครับ
ศูนย์รักษาเข่าที่ผู้สูงอายุไว้วางใจ พื้นที่ปลอดภัยสำหรับเข่าของคุณ